สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาทำน้ำ BBQ นะคะ สูตรน้องบี อันนี้จะมี ซอสพริกนะคะเพื่อน มีอันนี้ซอสขวดแบบนี้ ฝาเขียวนะคะ เดี๋ยวขวดไว้ให้ดู แล้วก็อันนี้ก็ ketchup แบบนี้ หมดละเทหมด อันนี้สับปะรดปั่น เนื้อสับปะรดเอาไปปั่นกับน้ำนะคะ ทุกอย่างปริมาณเท่ากันนะเพื่อน แล้วก็มีเกลือน้ำตาลพริกไทยแล้วก็น้ำมันงา แค่นี้ เดี๋ยวพี่จะเทใส่หม้อ ดีก่อนค่ะคุณไปอยู่ใกล้ๆนู่น พี่จะเทใส่หม้อก่อนนะเพื่อน นี่ ใส่น้ำตาล บีจะใส่2ช้อนก่อนนะคะ2ช้อนแบบพูนๆนี่ เดี๋ยวเราค่อยมาชิม ว่าเรา พอดีไหม ใส่เกลือไปเลย1ช้อนนี่ ใส่พริกไทย เปิดเตาก่อน แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปตรงเตานะ คนให้เขาเข้ากัน ตั้งแค่ให้เขาเดือดนะเพื่อน พอเขาเดือดเราก็ปิดไฟแล้วเราก็ชิม แค่นี้แหละ พอเขาเดือดแบบนี้นะเพื่อน เราปิดเตาเลยนะคะ โอเคเขาเดือดพอนี่ น้ำBBQ เดี๋ยวไปชิมดูก่อน ชิมดูว่าพอดีแล้วไหมนะ อร่อย พอเราปิดเตาใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไป นี่ คนหน่อย เสร็จแล้วเนี่ย น้ำ BBQ เสร็จแล้วค่ะน้ำ BBQ บีเป็นไง แค่นี้เองง่ายๆเลยสูตรบีอร่อย ลองไปทำดูนะคะไปแล้ว